การทำสมาธิสำหรับความร่ำรวยของความเงียบ พระเยซูได้กล่าวว่า พระผู้เป็นเจ้าคือจิตวิญญาณดวงหนึ่ง และกลุ่มบุคคลที่บูชาพระองค์ต้องบูชาพระองค์ในจิตวิญญาณและในความจริง ฉันรู้และตระหนักว่าพระผู้เป็นเจ้าคือจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ภายในตัวฉัน ฉันรู้ว่าพระเจ้าคือความรู้สึกหรือความเชื่ออย่างลึกซึ้งของความสอดประสาน สุขภาพที่ดีและสันติภาพภายในตัวฉัน มันคือการเคลื่อนไหวของหัวใจของฉันเอง จิตวิญญาณหรือความรู้สึกของความมั่นใจ และของความศรัทธาที่ได้เป็นเจ้าของตัวฉัน ในขณะนี้คือจิตวิญญาณของพระเจ้าและการกระทำของพระเจ้าที่อยู่บนผืนน้ำแห่งจิตใจของฉัน สิ่งนี้คือพระเจ้า สิ่งนี้คือพลังอำนาจอันสร้างสรรค์ภายในตัวฉัน ฉันมีชีวิตเคลื่อนไหว และมีตัวตนของฉันอยู่ในความศรัทธา และความมั่นใจว่าความดี ความจริง และความงามจะติดตามฉันในทุกๆวันของชีวิตของฉัน ความศรัทธาในพระเจ้านี้และสิ่งต่างๆที่ดีทั้งหมดสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ มันได้กำจัดอุปสรรคทั้งหมดออกไปในขณะนี้ฉันได้เปิดประตูของประสาทสัมผัสทั้งห้า ฉันได้ถอดความใส่ใจทั้งหมดออกไปจากโลก ฉันหันเข้าไปข้างในไปยังพระผู้เป็นหนึ่ง พระผู้งดงาม และพระผู้ดีงาม ณ ที่นี้ฉันได้อิงอาศัยอยู่กับพระบิดาของฉัน โดยอยู่เหนือกาลเวลาและสถานที่ที่ที่นี้ได้มีชีวิต เคลื่อนไหว และอิงอาศัยอยู่ในเงาของพระผู้ทรงอานุภาพยิ่งใหญ่ ฉันเป็นอิสระจากความกลัวทั้งหมด จากคำตัดสินของโลก และจากการปรากฏอยู่ของสิ่งต่างๆ ขณะนี้ฉันได้รู้สึกถึงการแสดงตัวอยู่ของพระองค์ ซึ่งก็คือความรู้สึกของการสวดมนต์ที่ได้รับการตอบกลับ และก็คือการแสดงตัวอยู่แห่งความดีของฉัน ฉันได้กลายเป็นสิ่งที่ฉันได้คิดพิจารณาเอาไว้ ขณะนี้ฉันรู้สึกว่าฉันได้เป็นในสิ่งที่ฉันต้องการจะเป็น ความรู้สึกหรือความตระหนักรู้นี้คือการกระทำของพระเจ้าภายในตัวฉัน มันคือพลังอำนาจอันสร้างสรรค์ ฉันขอขอบคุณสำหรับความปิติยินดีของการสวดมนต์ที่ได้รับการตอบกลับ และฉันได้พักผ่อนอยู่ในความรู้อันเงียบๆที่ว่ามันได้ถูกทำออกมาแล้ว